สวัสดีครับ รีวิวรถยนต์ Saab เก้าร้อย เอส ปี หนึ่งเก้าเก้าห้า ทะเบียนกไก่ชชิง เจ็ดหกหนึ่งสอง กำแพงเพชรนะครับ คันนี้สีเดิมเลยนะครับ รถทรงสวยมากเลยนะครับ รูปร่างแปลกตาดีนะครับ ยิ่งมองยิ่งสวยครับรถรุ่นนี้ พาเดินชมดูรอบคันนะครับ รถเรียบร้อยดีเลยครับคันนี้ พาไปชมด้านในกันดูนะครับ ตัวถังสวยเลยครับ มือเปิดแปลกตาด้วยครับ เบาะหนังเดิมนะครับ คอนโซลเดิมพวงมาลัยเดิมมีลายไม้ตรงนี้นะครับ แผงประตูเรียบร้อยดีมีลายไม้แบบนี้นะครับ ด้านหลังเบาะแบบนี้นะครับ พักแขนสามารถเปิดออกมาได้ มีช่องสามารถล้วงไปหยิบของด้านหลังได้เลยนะครับ มีช่องแอร์สำหรับคนหลังด้วยนะครับ ภายในเดิมนะครับ เบาะหนังเดิมเลย คันนี้มี รีโมทกันขโมยด้วยครับ สตาร์ทให้ดูนะครับ สตาร์ทจะอยู่ตรงกลาง คอนโซลแบบนี้นะครับ พวกวิทยุ ฟังได้หมดเลยนะครับ ชมดูเครื่องกันครับ เครื่องยนต์วางใหม่เป็นเครื่อง SR-20 ของนิสสันนะครับ เครื่องยนต์ดีเลยครับ รถจบเลยครับ เครื่องยนต์นี่วางมาจบขับได้ดีเลยนะครับ ไปลองขับขี่กันดูนะครับ ภาษีหกห้าไม่ขาดต่อนะครับ ใช้งานได้ยาวๆนะครับ เลี้ยวสุดไม่มีดังเลยนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ ขับง่ายครับ ทำความเร็วได้ดีนะครับ ปัดน้ำฝนทำงานได้ วิทยุฟังได้นะครับ อ่าไม่มีสัญญาณนะครับ ปิดก่อนครับ ถ้าชอบติดต่อได้นะครับ รถยนต์ Saab คันนี้ เอาไปเก็บเอาไปอนุรักษ์สวยเลยครับ เอาไปใช้ก็คุ้มค่านะครับ รถใช้งานได้ปกตินะครับ ลุงกับป้าใช้งานอยู่เป็นประจำนะครับ ซุ้มเสียงเร้าใจดีนะครับ Header ของ Jasma นะครับ ขอจบรีวิวเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ